ดำเมี่ยม
เหนื่อย ผู้ตักเขา
ก็ สวัสดีครับนะนี่ครับเช้าๆครับผมวันนี้ ก็มาตกชะโดเหมือนเดิมหลังจากเมื่อวานเรามีเหยื่อตัวเดียวแล้วก็ได้ไปสั่งตัวนะเขาสั่งมา โอ้ปลากายขึ้นจิตเยอะมากครับ สงสัยชะโดเริ่มหมดแล้วมั้ง นี่ครับวันนี้ถุงปุ๋ยมาเลยถุงใส่ปลาเรา ก็เบ็ดเหมือนเดิมครับชุดเหมือนเดิม เปลี่ยนแขนหมุนมาใหม่ครับผมแขนหมุนเดิมไอ้ตรง แหวนไอ้นั่นน็อตตรงนี้ หลุด ก็ใส่ของ ผมมีรอกอีกอันหนึ่งที่มันพัง เป็นอะไรนะแต่แขนมันจะไอ้นั่นหน่อย เล็กลงหน่อย ก็พอน่าจะไหวครับ มาเมื่อวานนี่ครับที่เห็นน้าคนนึงเขาตี จุดนี้เลยมีตัวใหญ่นะไล่กัด ผมก็เลยจะขยับมาตีตรงนี้ก่อนนี่ครับแล้วก็ตรงนี้ที่เราตีได้แต่เราตีมาจากตรงโน้น แล้วก็ตรงนู้นที่เราได้วันนั้น5ตัวก็ตรงนู้นเนาะ ปลากายขึ้นเยอะมากส่วนฝั่งนู้นเขาลุงที่ผมรู้จักที่ ต้นคลิปที่เห็นปลากายนั่นแหละที่เขาได้ปลากายเขาก็ใส่ตะข่ายตรงนั้นนะ เผื่อชะโดติดนะ ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่าชะโดดิ้นแรงมากแรงเยอะมาก ปลากายเยอะมากครับผม แต่ก็ข้างล่างก็เยอะครับกระดี่นี่ใช้ไม่ได้ปลายานี่ต้องน่าจะใช้ท่อกาดแล้วมั้งถ้าปลายา เยอะจริงๆครับผม ไปลุยกันครับ ตกปลาครับเขาสั่งมาครับ ก็มีหน้าที่ตกไปแล้วก็เอาไปขายให้เขา ก็ เชียร์ผม กันแล้วครับ ยังไม่ขย่ำเลยอะวิ่ง ดูดิ มันไม่ขย้ำเลยนะเนี่ย จะวัดละ มันอมเฉยๆอะหน่อยไปละ เห็นไหมนะ ใหญ่ด้วย โอ้โหเสียดาย มันอมอะมันไม่ขย้ำเลยอะ โหนะ มันง้างครับผม เจอไม่อยู่มันง้าง วัดไม่เข้า นี่แหละครับถ้าเบ็ดตะขอเบ็ดมันเคยง้างมันก็จะง้างง่ายแบบนี้เลยนะต่อไปเดี๋ยวผมจะส่งให้มันเนี่ยถึงตะขอที่2แล้วกัน เมื่อกี้มันไม่ขย้ำไม่อะไรเลยนะมันอมเฉยๆเลยเหมือนปลามันเคยโดนเบ็ดแล้วมั้ง มันไม่ส่งตั้งนานไม่ขย้ำเลย เดี๋ยวผมดัดตะขอแป๊บนึง ไม่ขย้ำเหมือนกันแฮะอม ลากไปแล้ว อันนี้ขย้ำอยู่นะมันจะขย้ำ ขย้ำอยู่ ขย้ำครับผมตอนนี้ขย้ำ จะวัดละ ยังไม่รู้ว่าโดนเบ็ดนะ รู้ตัว ตะขอเรามันง้างบ่อยนะตะขอตัวแรกนะตัวบนเนี่ย ผมก็เลย เปลี่ยนเป็นแบบ ให้มันกลืนเลยนะ ส่งนานๆเลย เห็นตัวแรกที่หลุดนะตัวแรกที่หลุดมันน่าจะโดนตะขอบนครับผม มันง้างนะ นี่ครับใช้นะ2 โลกว่าได้2 โล 2เนี่ยมั้งประมาณนี้แหละครับ มิดเลย ส่งนานๆเลยครับผมแต่ข้อเสียคือ เนี่ยครับสายสลิงอาจจะขาดได้นะเนี่ยถ้าโดนตัวใหญ่ๆหน่อย ดูขนาดนี้หุ้ม2ชั้นนั้นเนี่ย ออกทางเนี่ยครับนาดูตะขอผมดิโอ้โหดูมันง้างง้างได้น่าเกลียดมากอ่ะ ดู นี่ผม มันน่าจะอ่อนเพราะว่าผมเอาไปเผาไฟแล้วก็ดัดด้วยละมั้งผมกลัวมันหักอ่ะเวลาถ้าดัดเฉยๆเพราะมันง้างมากเลย ดูข้อเสียคืออย่างนี้ครับ สงสัยต้องเอาไปชุบไอ้นั่นละมั้งชุบแข็งละมั้งที่เขาเรียกเผาชุบแข็งเลย ดูตะขอโอ้โหตะขอแรกนะ ดีติดตะขอสองครับมันเลยอยู่นะ นี่มีตัวขึ้นให้เราอยู่ครับ อย่างใหญ่เลยนะ ใหญ่มาก มีมานี่แล้ว โอ้ หลุดครับนะ รอขย้ำ รอขย้ำ ค่ายก่อนอีกแล้ว มันบอกกืดไหม ถือกันนี่ มาแล้ว นาโดนแล้วปลาขาวครับผม อู้ มีคิปเปอร์วะล่ะ จับเลยครับ กัดดี ลำเมี่ยม
เหนื่อยเลย โทรศัพท์เขา
ไปสูงๆเนี่ย
เอาเล็ก เป็นโค
พอดีไป
คดีคิงชก
อ๋อไวเวชั่น
เนี่ย
คิงฟอกใจแอน
สองเห็นไหมสองกลัว
เงินบ่
สองหรือสามสาม
2หรือ 3 3ผมแล้วผมว่า
นักในปลามัน
มันจะ3ทะลุ4หรือเปล่า3นะ เอาเบิ่ง เต็มเต็ม นี่ครับนะ ตัวเดียวน่าจะ3โลอยู่มั้งเนี่ย แล้วยาถุงไม้ใหญ่ครับผม หลุดเยอะมาก ไอตัวหนึ่ง น่าจะ3อ่ะ2กว่าก็3 3เนี่ย3กว่าเลยละ อย่าไปช่างดู นะเขาก็ได้ปลาขาวไปแล้ว อันนี้อีกคนนะนู่นเขาเดินไปนู่นละ อันนี้น่าจะหลานเขาครับ อีกคนก็ตกอยู่นู่น ไป
เดี๋ยวตีไปทางผีกันเนาะ อู้หุ่นปลาขาวมันตบหางอู้บอกไงเลยครับผม เดี๋ยวตีภูมินี่ครับนี่ ของว่านนี่กัดบอกไงเลยครับแต่หลุดครับค่ายก่อนครับผมโมเมนต์หลุด วัดในวัดเลยหลุดเหรอ ไปครับ ปลาขาว ตบหางได้ไงเด้
ปลาขาวปลากาย ผมก็เบิ่งบอกออกดอกผมก็บอกไม่ทัน
กันแล้วครับผม กันแล้วกันแล้วพยายามนะครับ พยายามแล้ววัด โอ้ ข้ามก่อนครับผม
รู้มากอีกแล้วคายก่อนนี่ โอ้โหที่เดิมเลย โอเคหลุดจากป่าผักกระเฉดละ นี่น่าจะวัดตึงๆได้ วิ่งออกขวานะ อยู่ แต่ไม่รู้ว่าเกินเหยื่อหรืออง นะ นอนละนอนพื้นละ นอนพื้นแล้วนะ พยายามอยู่ โอ้ยหลุด โดน ตะขอล่างครับผมแต่มันไม่ไอ้นั่นอ่ะมันกัดได้แค่นี้อยู่ ผมนึกว่าถึงตะขอบนแล้วโอ้โหส่งสนานเลย น่าจะไม่โดนนะเนี่ยอย่างเงี้ย มันคงไม่ได้แล้วมั้งเราเนี่ย เอาแล้วนะ ตะขอเดียวด้วย กัดใต้น้ำครับผม อมเฉยๆครับ ส่งยาวบอกเลยส่งยาว เหมือนเข้าต่อแฮะ วัดบอลเป็นหนึ่งที เหมือนกันครับผม ลงคอเลยครับผม <laughs> ส่งยาวๆว้าอันนี้ตัวเล็กตัวใหญ่กัด ไม่ติดเลย เดี๋ยวลองตีมีตัวขึ้นจีบอยู่นะ ตีไปเรื่อยๆครับผม เพิ่งสังเกตครับนั่นนะ ตรงนั้นนะครับ มันมีรอยลงน่าจะลงไปเอาปลามั้งน่าจะยืนตีฝั่งนี้ พวกน้าๆลุงๆที่ผมรู้จักนั่นแหละครับผม น่าจะตีตอนเย็นมั้งนะ น่าจะตีมานี่ปลากัดแล้วแก นะครับ ลอยเอาปลาขึ้นนะ กระชาก กระชากเลยนะ กล้องเห็นหรือเปล่าเนาะ เห็นมันขึ้นจีบนะผมตีไม้แรกมันไล่อยู่นะ ไม้สองอากาศเลย ผมจะส่งนานๆหน่อยแล้วกัน ตะขอมันชอบง้างนี่แหละมันต้องแต่ผมเปลี่ยนตะขอจากตะของ้างผมไปไว้ตะขอที่สองนะ เลยต้องนานหน่อย ขย้ำไปเรื่อยๆ อย่าเข้าตอก็พอ ขย้ำแล้ว ขย้ำ ลากไปนู่น เข้าไปเรื่อยๆพอแล้วมั้ง นี่ครับ โดนตะขอแรกด้วย ทะลุข้างบนเลย น่าจะสองได้อยู่ครับตอนนี้ ตีตรงนี้แหละต่อ ตรงนู้นมันเขาดักตะข่ายนะปลาน่าจะมาฝั่งนี้เยอะแล้ว มันน่าจะตกใจตะข่ายแล้วครับ เดี๋ยวถ้าได้ผมค่อยเปิดกล้องแล้วกันนะ โทรศัพท์มันร้อนนะครับ สงสารมัน กัดแล้วครับนะส่งยาวๆ ขนาดผมตั้งกล้องนะเนี่ยก่อนจะมาตั้งกล้องเนี่ย ไปแล้ว ไปแล้ว ออกซ้ายออกขวาไปแล้ว ยาวไป ยาวๆไปเลย เข้าต่อซะ ยาวๆยาวๆไปเลย เยี่ยม นี่ครับ ส่งอย่างยาวเลย เข้าแก้มครับผมนี่ครับ ตะขอแรกด้วย ตัวนี้ไม่ง้างแน่นอนเพราะผมสลับเอาตะของ้างไปไว้ตัวที่สองนะ เพราะว่าถ้ามันเคยง้างแล้วมันก็จะง้างไว้แล้วผมเอาไปเผาไฟดัดด้วยไงมันก็เลยอ่อนเลยครับเนี่ย นี่ครับ ส่งนานมากนะเมื่อกี้นะก็ผมจะกัดปุ๊บผมก็มาเปิดเอาโทรศัพท์ ในกระเป๋าแล้วก็มาตั้งถ่ายนะเพราะว่า แดดมันร้อนแล้วครับผมสงสารโทรศัพท์นะ เฮ้ยครับคงเป็นตัวสุดท้ายละตัวที่สามต่อไปแล้วจะมาไอ้นั่นละ ตีกระดี่แล้วก็ไอ้นั่นดู เดินหนอนดู มันไล่ปลาเล็กเยอะมากเลยฝูงปลาเล็กแตกกระจายเลยทั้งปลากายปลาขาว ผมก็ดูไม่เป็นหรอกนะแต่มันเยอะจริงๆมันขึ้น เนี่ยตัวใหญ่ๆด้วยเมื่อวานเขาก็ได้ไปแค่ตัวเดียวคนนั้นอ่ะ เขาได้ไป3 โลกว่านี่แหละครับปลาขาวนะกัดกระดี่แล้วก็กระดี่แกก็มาติดตรงนี่แหละ ไม้ของใกล้ๆของเราเนี่ย ขาดไปที่เรียบร้อย <laughs> เสียดายมากเนาะกระดี่ตัวละ200นะของ King Fox นะ <sighs> ไปครับ น้าเขายิงโดนด้วยครับ ขึ้นไหม นี่ <laughs> ขอทายเนี่ย มาแล้ว โอ้คอไง ตีวิได้ประกัดประดูคุ้มวะ
แม่น
โอ้บอกไงเลย
หัวเลย
<laughs> ครับ
ครับ